สวัสดีครับทุกคน พรานผลพามาปลูกมันครับวันนี้ เพราะว่าถึงเวลาแล้วครับ ประมาณช่วงเดือนมีนาของทุกปีเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ถ้าฝนเริ่มลง เราก็จะเริ่มปลูกเลยนะครับผมเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ฝนมันตกครับผมครับ เช้ามากันเลยนัดแนะกันมาปลูกมันกันเลยครับผมไร่ผมนี่แหละจำนวนห้าไร่ครับผมครับ กำลังปลูกกันอยู่ข้างหน้านะครับไปปลูกมันกันครับวันนี้ นี่ครับท่อนพันธุ์มันครับผม จะต้องตัดออกเป็นสามท่อนนะครับ มันที่เราใช้ปลูกวันนี้ก็เป็นพันแปดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ต้นพันธุ์ก็จากไร่ของตัวเองเลยครับถอนเสร็จแล้วก็ตัดไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็เอามาปลูกในปีถัดไปนะครับไม่ต้องซื้อนะครับ อ๋อวิธีการปลูกนะครับเนาะ มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าฝั่งตาขึ้นตาลงอยู่เนาะ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่มันจะมีตาขึ้น อันนี้มันจะเป็น ตาที่มันพร้อมที่จะหลัดใบหลัดกิ่งออกมาเนี่ยตรงนี้ เนี่ย ถ้าไปปลูกแบบนี้มันจะ พูดง่ายๆเหมือนเราเอายอดปักลงดินนะมันก็ตายครับ เราจะต้องปลูกเอาตาขึ้นเนาะเนี่ยอย่างนี้มันถึงจะขึ้นฟุบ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 เนาะครับต้องดูให้ดีครับผม <laughs> ปลูกตาลงก็เลยตาลงก็ตายครับผมครับ แต่ถ้าใครปลูกบ่อยๆชำนาญแล้วก็จะ ดูออกไม่ยากนะครับเนาะ แรกๆผมมาเป็นเขยก็ ตาลงอยู่เรื่อยๆแหละ นะครับปลูกไปเรื่อยๆเนาะห้าไร่ครับ ได้มาครึ่งทางแล้วลงงานตั้งแต่เช้าครับผม
ลงเอาตา เอาตูดขึ้นฟ้าเอาตาลงดิน <laughs> หัวมันก็คือลอยฟ้าทั้งตัวนี้ ทำมันลอยฟ้ามา
เก็บเกี่ยวง่ายดีเนาะ
นั่นเดียว <laughs> ฟันเอาฟันเอาเลยหัวมันขึ้นบน
<laughs> เป็นการปลูกด้วยวิธียกร่องนะครับ จะได้ไม่ต้องขึงเชือกครับ จะทำให้ปลูกได้เร็วเนาะแล้วก็ปลูกง่าย ดินมันจะร่วนซุยแล้วก็เนี่ยมันแทงลงไปง่ายครับ ฟึบ เนาะ พานไก่แล้วครับมายกร่องให้ครับผม ทุกปีครับ ยกร่องงามอยู่พานไก่ของเรานะครับ มีรถไถแล้วก็ขับรถไถเก่งด้วยครับ ยกร่องสวยเลย ปลูกง่ายครับ ไกลเร็วแล้วล่ะครับผม นู่น เชียร์กันห้าหกคนครับ
เอามาตัดตัวนี้ เป๊กมึงถีบยายพงนี่ ตายกูตาย มีการชกถีบยายพงอีกโอ้ยลุกไม่ได้เลย
ไกลแล้วเลยครับผม เริ่ม ลมอีลุกคุกมวนกันละ แล้วก็เป็นตะคริวไปแล้วหนึ่งลาย ผมก็น้ำลายขมแล้ว ร้อนจริงๆวันนี้
คนหนึ่งก็ตีลังกาแล้ววันนี้
เครื่อง เครื่องตัดก็เสียครับผมนี่ต้องได้ฟันเอา ใช้วิธีแบบโบราณโบราณครับ ฟันเอาอย่างนี้ เหนื่อยจริงๆร้อนจริงๆวันนี้ ดูแดดครับดูเข้าฝนมาหน่อย เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วหัวดกดก
หัวดกๆอืม
หัวดกดก มัน เออหัวดกดกเออ
ไอีกต้นสองต้นใหญ่ ไอีกต้นสองต้น
ยังหมดแล้วคุณยาย
เอาหมดนี่เยอะ
เดี๋ยวมาอีก
เอาไม่พอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเขากำลังฟัน เดี๋ยวมา
ใหญ่
ผู้ยายมาละ ละผู้ยาย ของเองทางในมาหมดแล้วเนาะ ใส่ของ เออ หมดแล้ว
โอ้ยแล้วแล้วครับผมห้าไร่ปลูกมันปีนี้นะครับปีหกห้านะครับ ที่เหลือก็ทำรุ่นใส่ปุ๋ยแล้วก็รอกู้กันปีหน้าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับผมครับ โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ